โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราพักกันประมาณนะครับน่าจะประมาณ2ชั่วโมงซึ่งแบตก็น่าจะชาร์จได้ไม่ถึง 50% ก็ไปลุ้นเอาข้างหน้าว่าจะไปหมดที่ไหนซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นป่าและส่วนใหญ่นะครับปัญหาของการชาร์จแบตของเราครั้งนี้จริงๆเราได้ไฟชาร์จนะครับต้องขอบคุณร้านกาแฟด้วยนะฮะเขาก็ให้เราชาร์จนะครับผมมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปพลาดนะครับนี่นะฮะเรามีปลั๊ก3ตามานะฮะ2อันนะฮะแต่ว่าดันเอาตัวชาร์จทั้งหมดเนี่ยไปเสียบอันเดียวคราวนี้พอไฟไม่พอพอเราไม่หยุดตรงเนี้ยมันเด้งนะครับมันเด้งทำให้ไฟยังไม่ค่อยเข้าทำให้เมื่อกี้ชาร์จ2ชั่วโมงเนี่ยพี่นุคิดว่าก็เหมือนชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวขอบคุณคาเฟ่เดลินด้วยให้เราชาร์จไฟนะครับก็เดี๋ยวใครผ่านมาทางนี้ก็มาอุดหนุนด้วยนะเขาไม่คิดตังค่าชาร์จเราด้วยเนี่ยแล้วนี่ สภาพนะฮะ homeless แต่วันเลยนะนี่ไปพี่เติ้ลลุยต่อเป้าหมายก็คือไปที่เถินแต่ถ้าไม่ถึงเถินก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปถึงไหนไปนอนที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปลุยต่อครับผม Let's go ครับผม จากอำเภอลี้ไปอำเภอเถินพี่เติ้ลนำไป โอเคพี่เติ้ลไปบอสไป เป้าหมายอำเภอเถินครับ50 กิโลจะถึงหรือเปล่าตอนนี้ 4:30 นะครับ ไป เติ้ล เติ้ล มึงคิดถึงเมียไหม มึงคิดถึงเมียไหม
อะไรวะ
มึงคิดถึงเมียไหม
ไม่ได้ยินพูดอะไรไม่รู้ไม่ได้ยิน ออกมาก่อนไปพูด
มึงคิดถึงเมียไหม
อะไรนะ
ไปนำไปนำไปเอ้ามึงได้ยินอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว กูอยากเล่นอันนี้ว่ะแป๊บหนึ่ง 1 2 3 4 ว้าว คันว่ะ
มันคันนะพี่หนู
คันว่ะเฮ้ยตอนเด็กๆกูไม่คันวะ เฮ้ยเขตอำเภอเถินจังหวัดลำปางเว้ย เขตอำเภอเขตอบต.ตำบลนาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปาง bye bye ลำพูน bye bye ลำพูน bye bye ลำพูนครับสวัสดีลำปางนะฮะตอนนี้พวกเรามาถึงลำปางแล้วนะฮะอีก20กว่าโลแต่ว่าแบตลุ้นๆเหมือนกันนะแต่มีโอกาส
สองก้อนเหรอบอส
นี่ก็2ก้อนแต่แรงมันยังมีแต่ถ้ามันเป็นทางลงส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเบานะ ไปแต่20กิโลไม่ไกลละไป ลุย เหมือนเราจะลงมาข้างล่างจากภูเขาแล้วทุกคน เดี๋ยวพักตรงนี้ก่อน ทุกคนเดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเราพักดูวิวกันก่อนตรงนี้พระอาทิตย์จะตกแล้วเหมือนเราลงเขามาหมดแล้วเราเหลืออีก12กิโลเนี่ย จะถึง ตัวเมืองเถินซึ่งเราถึงแน่ๆนะครับดูจากแบตแล้วนี่นะอันนี้ ไม่รู้เขาปลูกอะไรกันครับแต่สวยดีนี่เดี๋ยวเราดูวิวกัน ปัญหาคือตอนนี้แบตเราเหลือกันคนละขีดนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับเมืองเถินนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็น จุด สำคัญนะครับก็คือเมืองเถินนี่จะมีแม่น้ำนะครับนี่นะครับเป็นแม่น้ำวังนะครับเป็นแม่น้ำสำคัญที่ ตอนเราเรียนจะรู้จักกันดีก็คือปิงวังยมน่านนะครับนี่นะทุกคนนี่คือ แม่น้ำวังนะครับแม่น้ำวังหาดูยากนะครับแม่น้ำวังผ่านอำเภอเถินนะครับ นี่เลยนู่นวิวภูเขาสวยมากเดี๋ยวตรงนี้บนสะพานเราจอดนานไม่ได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีไฟแดงไหมเนี่ย ไม่มี โอ้ตาก95กิโล เฮ้ย มาครับ เฮ้ยตอนนี้เรามาถึงเมืองเถินแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเฮ้ยตอนแรกคิดว่าไม่อาจจะไม่ถึงเนาะ
ใช่ใช่
มันโชคดีตรงนี้มันทางลงเขามาตลอดเลย พี่ครับสวัสดีครับ พี่ครับหมวดทางหลวงที่นี่เขามีพักกลางเต็นท์ได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมฮะโอ้โห สุดยอดแล้วขอบคุณครับ บริเวณไหนได้บ้างครับเนี่ย
นั่งงานนี่เลยครับ
โอ้ลองไปดูไปได้ที่พักแล้ว ห้องนี้เลยเหรอครับ อุ้ย นอนในห้องเลยเหรอครับทุกคนตอนนี้นะครับมืดแล้วนะครับเราตอนนี้เราได้ที่พักแล้วนะครับมีที่นอนแล้วนะครับเป็นหมวดทางหลวง อำเภอเถิน เอ้าพี่เติ้ลถามหาห้องน้ำก่อนเลยห้องนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับการเต้นนี้เลยนอน
ครับครับเดี๋ยวผมขอชาร์จใช้ไฟชาร์จแบตด้วยได้ใช่ไหม โอเคขอบคุณมากครับผมตอนนี้นะครับเราได้ที่พักแล้วนะครับเป็นที่หมวดทางหลวงอำเภอเถินนะฮะเดี๋ยวเราโอ้โหแล้วแบบอย่างดีเลยพี่เติ้ลปิดจะได้ไม่ต้องกางเต็นท์ เอาละครับตอนนี้นะครับ <laughs> พี่เติ้ลนะครับก็ นอนแล้วนะครับแย่เลยนะครับเนื่องจากที่อายุอานามนั้นมากแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เติ้ลไปใช้งบมาเท่าไหร่
เกือบหมดละ
เกือบเอาหมดเลยเหรอทุบหม้อข้าวเลยเหรอ
เหลือ21 บาท
เฮ้ยมีตอนเช้าอีกนะเว้ย
เหลือ21 บาทซื้อ
ตอนเช้า
เผื่อเจอข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะ
อีกนะมึง
ข้าวเหนียว
ตอนเช้าอีกครึ่งวันเลยนะ
ไหวไหมน่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะข้าวเหนียว3 ห่อหมู 5 บาท
ไม่ตอนนี้ซื้ออะไรบ้าง
ตอนนี้คือเหลือตังค์แค่นี้เหรอ
ซื้อนม
เหลือแค่นี้ครับ
อุ้ย
อ๋อนี่เขาเอานมแบบราดขนมปังนี่ช็อกโกแลตนี่
ครับ
ไอ้นี่ก็ขนมปังก็นมอยู่แล้ว
นมครับ
<laughs> แล้วมันก็ใส่นมอีก
นม แล้วก็มีนมอีก
แล้วก็นมอีกเอาเหลือตังค์เท่านี้
ครับ
โอ้โห นะคือปลาข้าวบอสอะ
มัน ครับ
ไม่ผมเน้นเป็นข้าวเหนียวตอนเช้าไง
บอสอะซื้ออะไรมาป่ะ
ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยครับ
อันนี้พี่เติ้ลไม่ไหวนะแอบไปเซเว่นมาก่อนนะฮะตอนนี้รถเราก็ชาร์จกันแบบสบายๆเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยว
ไม่ไหว
พี่นุรอแบตสักนิดนึงนะครับเราจะออกไปหาอะไรกินกันนะครับไปดูว่ากลางคืนที่เถินเนี่ยมีอะไรบ้างจะมีคาราโอเกะไหมแต่พี่เติ้ลไม่ไหวแล้วนะครับ ด้วยอายุอานามนะฮะเดี๋ยวรอ ให้แบตในรถมีอีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อกันนะมารีวิวที่นอนก็หน่อย
ครับ
ที่พักก็โอ้โหดีเลยนะครับนี่ที่กรมทางหลวงเถินก็อย่างกับนอนโรงแรมนะฮะ
มีแอร์ด้วยครับ
เอ้ยมีแอร์ด้วยนะครับแต่ว่าเขาเอาพัดลมมาให้นะฮะ
ก็คือห้ามเปิดแอร์
ก็เหมือนเขาบอกนะเปิดแอร์แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดึก
แอบเปิด
ดึกๆเฮ้ยดึกๆก็หนาวแล้วเดี๋ยวตอนออกไปข้างนอกดูกันอีกทีครับ
ครับ
คนตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่นุจะ ไปออกไปหาอะไรกินนะครับว่าพี่เติ้ลเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับดูสภาพก็รู้นะฮะของที่ซื้อมาก็ไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวเขาอาจจะพักก่อนเนื่องจากว่าการเดินทางมันต้องใช้พละกำลังนะครับอย่างพี่เติ้ลเนี่ยฝืนสังขารนะครับอย่างที่เห็นนะ <laughs> กลแล้วเหรอ ยังก็ยังมีสติ ไป เดี๋ยวพี่นุไปกับพี่บอสไปลุยกัน
ครับผม
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
แสบท้องเลยพอ
ไปตามภาษาคนมีงบเยอะ เอา
ผมไปดูคันนี้ใช่
คันนั้นของพี่เหรอ บอสพร้อมไหม
พร้อมครับ
เอาบอสไม่มีไฟอ่ะ อ๋อเปิดไฟ เอา เฮ้ย ฟรี Wi-Fi ด้วยนะเว้ย ไปนั่งแอร์เย็นๆดีกว่า <laughs> ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ จอดหน้า KFC เลย ปิดแล้วเหรอ เฮ้ยเขาเปิดถึง3 ทุ่ม
ตอนนี้
โอ้โห5 นาทีอ่ะไม่ทันแล้วเหรอ หมดยังครับปิดยังครับ อ๋อ129เหรอครับ โอเค
ผมโดนใจสั่ง
บอส น้ำกดเอา อันนี้เป็น refill ใช่ไหม
ใช่ครับเดินมาเติมได้เรื่อย
แต่เขาจะปิดแล้วดิ ตอนนี้นะครับเราก็แคมปิ้งในปั๊ม
ครับ
หน้านี่ KFC มาก่อนเขาจะปิด5 นาทีนะครับ
ครับ
อ่ะพี่นุกับพี่บอสสั่งเหมือนกันเลย
ครับ
ดูได้เลยครับนี่ครับก็คือได้ ชุดโดนใจ3
ครับ
แล้วก็น้ำ
แถม
ถ้าเขายังไม่ปิดร้านเดี๋ยวจะเข้าไปเติม
เรื่อยๆ โอ้ย happy
พี่นุนี่ยังเหลืออีกแบบ180อ่ะเหลือเท่าพี่เติ้ลตอนเริ่มอ่ะ
อุ้ย
<laughs> กินให้ดูสักหน่อย
ครับ อือหือ
อร่อยไก่ยังร้อนๆอยู่เลยเข้าป่ามาวันนึงแล้ว
ครับ
วันนี้เราออกจากป่าแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเข้าเมืองบ้าง มาพูดเรื่องของวันนี้สักหน่อยดีกว่า
ครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมากันประมาณ100 กิโลนะครับ
โอ้ ครับ
ครั้งที่แล้วจักรยานเราได้50 กว่าโลเนาะ
ครับ56 โล
แต่ว่าสกูตเตอร์เนี่ยมันเร็วมาก
ใช่เอา
อ้าว สรุป KFC ปิดแล้วนะครับ ให้รู้เรื่องเลยช่วงแรก50ชาร์จแบตเสร็จแล้วมาได้อีก50โชคดีที่ช่วงที่2มันเป็นทางลงเขาเยอะ มันก็เลยแบบว่า มาถึงเถินได้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้พรุ่งนี้เราน่าจะทำได้ไม่ต่ำกว่า50 กิโลแน่นอนเพราะแบตเราพร้อมตอนเช้าเลยเราก็ น่าจะทำได้150 กิโลนะฮะซึ่ง3 เท่าของจักรยาน นะถือว่า24 โมง24 ชั่วโมงก็คือไปได้ไกลมากก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่นุกับพี่บอสขอตัวกินไก่ก่อนเพราะว่าพี่เติ้ลนอนหลับไหลอยู่ที่กรมทางนะครับ
สภาพ
สภาพมากซื้ออะไรไปก็ไม่กินคือพี่เติ้ลก็ตามอายุแหละอายุเยอะแล้วนะครับ
ครับ
โอเคขอกินก่อนครับ ตอนนี้นะครับพี่นุกับพี่บอสก็กลับมาถึงที่ห้องแล้วนะครับพี่บอสก็ดูหนังโป๊นิดนึงดูอะไร ดู TikTok พี่เติ้ลก็ยังไม่ฟื้นนะ โอ้แย่เลยนะครับของกินอะไรที่ซื้อมาไม่ได้กินเลยนะเงินอะไรอยู่ที่เดิมเลยนะ iPhone 13นะ โทรศัพท์แพงก็มาอยู่กับพี่เติ้ลก็ดูไม่แพงนะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้พี่นุกับพี่บอลนะครับต้องขอตัวก่อนครับ เพราะว่าวันนี้เราเดินทางไกลแล้วก็อากาศร้อนด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้าครับ ตอนเช้าต้องรีบ ตื่นแต่เช้าเพื่อลุยต่อครับผม ไปกันให้ถึงทะเล